เครื่องนี้ลูกค้านำมาทำความสะอาดเปลี่ยนซิลิโคนนะครับ เครื่องของสำนักงานลูกค้าว่างั้นนะครับ ไม่เคยทำอะไรเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกัน ก่อนจะลุยเราเทสเปิดเครื่องดูก่อนนะครับว่าติดไหม แล้วก็จัดการได้เลยครับ ลูกค้าท่านใดต้องการทำแบบในคลิปสามารถนัดวันหรือนำเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ มีบริการรับส่ง หลังจากเราเป่าฝุ่นเสร็จแล้วเราก็นำมาประกอบกับคืนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนซิลิโคนทำความสะอาดแรม ซิงค์พัดลมกันนะครับ ไป ทางร้านใช้ซิลิโคนของ Cooler Master นะครับผม เราทำการทาให้เกลี่ยๆพยายามให้ทั่วๆ แต่ว่าไม่ได้ให้เต็มกระดองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้พัดลมกดลงไปให้มันกระจายเองนะครับผม โน้ตบุ๊กก็รับทำนะครับ บางคนลูกค้าสงสัยว่าทำแต่ พี ซี หรือเปล่า โน้ตบุ๊กก็รับด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยๆ สะอาดนะครับ เปิด test ดูอีกรอบส่งงานได้ครับ